เคยสังเกตเครื่องซักผ้าที่บ้านกันไหมคะ ถ้าใครอายุทันน่าจะจำภาพเครื่องซักผ้าสองถังได้
อ๋อ ที่มีถังซักกับถังปั่นแห้งแยกกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถังหนึ่งซัก อีกถังปั่นแห้ง เราต้องคอยย้ายผ้าเอง ใส่น้ำยาเอง ตั้งเวลาเองหมดเลย
เป็นเครื่องจักรกลที่ซื่อสัตย์มาก ๆ เลยนะครับ สั่งอะไรทำอย่างนั้น
จริง ๆ ค่ะ แต่ตัดภาพมาวันนี้สิคะ เครื่องซักผ้าเครื่องเดียว กดปุ่มเดียวคือจบเลย
อืม
มันคิดเองหมดเลยว่า ผ้าแค่นี้ต้องใช้น้ำเท่าไหร่ ต้องปั่นนานแค่ไหน แล้วจะปล่อยน้ำยาปรับผ้านุ่มตอนไหนดีที่สุด
แล้วทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นเร็วมากด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ในช่วงเวลาไม่ถึง 20 ปีด้วยซ้ำ นี่เป็นตัวอย่างที่แบบจับต้องได้สุดๆ เลยว่า สมองมันถูกใส่เข้าไปในเครื่องใช้ไฟฟ้าใกล้ตัวเราได้ยังไง
ใช่เลยครับ แล้วคำว่าสมองที่ว่าเนี่ย มันก็คือปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่เราได้ยินกันทุกวันนี้แหละครับ
อืม
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือหลักการทำงานของมัน มันได้แรงบันดาลใจมาจากการเรียนรู้ของมนุษย์เราเองเนี่ยนะ
ยังไงล่ะคะ
เรื่อย AI ก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน แต่ในสเกลที่ใหญ่และเร็วกว่าเราเป็นล้านเท่าเลย
พอพูดแบบนี้เราเห็นภาพชัดเลยค่ะ และในเมื่อ AI กำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของทุกอย่างรอบตัวเรา ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ ไปจนถึงเรื่องใหญ่ที่เปลี่ยนโลกอย่างการแพทย์หรือการศึกษา
ครับ
วันนี้เราเลยจะมาสำรวจกันให้ลึกขึ้นค่ะว่า ในโลกที่เปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้ เราต้องปรับวิธีคิดวิธีเรียนรู้ของเรายังไง เพื่อจะไม่ใช่แค่อยู่รอด แต่สามารถใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนี้ได้อย่างเต็มที่
ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็น่าสนใจมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ โดยเราจะอ้างอิงจากบทความที่สรุปการบรรยายของคุณวิจิตราสุริยกุลณอยุธยา ผู้อำนวยการจากองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรืออพวช ค่ะ ถ้าพูดถึง AI ในชีวิตประจำวัน หลายคนอาจจะนึกถึงหุ่นยนต์ในหนังไซไฟ แต่จริง ๆ แล้วมันอยู่ใกล้ตัวเรากว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ บางทีเราใช้มันทุกวันจนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ตัวอย่างที่ชัดที่สุดเลยคือแผนที่นำทางในมือถือ ลองนึกภาพสมัย 10 กว่าปีก่อนสิครับ
โอ้โห อันนั้นจำได้แม่นเลยค่ะ พาหลงเก่งมาก
ใช่ไหมครับ หัวเราะ ตอนนั้น GPS มีหน้าที่แค่บอกว่าเราอยู่ตรงไหนของแผนที่ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่นั้นแล้ว
อืม
มันรู้แบบเรียลไทม์เลยว่าถนนเส้นไหนรถติด เส้นไหนมีอุบัติเหตุ แล้วคำนวณเส้นทางที่ดีที่สุดให้เราใหม่ได้ทันทีเลย นี่แหละครับ คือ AI ที่เรียนรู้จากข้อมูลการเดินทางของผู้ใช้หลายล้านคนพร้อม ๆ กันเลย
จนมันสามารถทำนายสภาพจราจรล่วงหน้าได้เลย
ถูกต้องครับ แม่นกว่าที่เราคาดเดาเองอีก
แล้วพวกผู้ช่วยในมือถืออย่าง Siri หรือ Google Assistant ล่ะคะ อันนี้ก็คือ AI แบบเต็มๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ และเป็นตัวอย่างที่เห็นวิวัฒนาการชัดมาก
ยังไงคะ
คือสมัยแรก ๆ เราต้องพูดกับมันด้วยประโยคเป๊ะๆ เหมือนสั่งคำสั่งคอมพิวเตอร์ แต่เดี๋ยวนี้เราพูดกับมันเหมือนคุยกับเพื่อนได้แล้ว มันเข้าใจภาษาที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น
จริงด้วยค่ะ เข้าใจบริบทที่เราถามด้วย
ใช่ครับ ซึ่งนี่ก็มาจากการที่มันได้เรียนรู้ข้อมูลบทสนทนาจากคนทั่วโลกนับไม่ถ้วน จนมันเริ่มจับรูปแบบและความหมายที่ซับซ้อนของภาษาได้ดีขึ้นเรื่อย
แล้วในวงการที่จริงจังขึ้นมาหน่อยอย่างการแพทย์ ได้ยินมาว่ามีเรื่องน่าทึ่งเกิดขึ้นเยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับดวงตา อันนี้เป็นยังไงคะ
โอ้โห เรื่องนี้เป็นหนึ่งในความสำเร็จที่น่าประทับใจที่สุดเลยครับ คือการใช้ AI ช่วยคัดกรองภาวะเบาหวานขึ้นจอประสาทตา
เบาหวานขึ้นตา
ครับ ซึ่งเป็นสาเหตุอันดับต้น ๆ ของการตาบอดในผู้ป่วยเบาหวานเลยนะ ในอดีตจักษุแพทย์ต้องใช้เวลานานมากในการดูฟิล์มภาพดวงตาของคนไข้แต่ละคน
แต่ตอนนี้
แต่ตอนนี้เราสามารถให้ AI วิเคราะห์ภาพถ่ายดวงตาได้ในเวลาไม่กี่วินาที และมีความแม่นยำสูงมากครับ บางทีสูงกว่าแพทย์ทั่วไปด้วยซ้ำ
ไม่น่าเชื่อเลย
มันช่วยให้เราตรวจเจอความผิดปกติได้ตั้งแต่เนิ่นๆ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ขาดแคลนจักษุแพทย์ ซึ่งหมายถึงการช่วยรักษาการมองเห็นให้คนได้อีกมหาศาลเลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ แค่ถ่ายรูปแล้วให้คอมดูก็ช่วยคนไม่ให้ตาบอดได้ แล้วในอนาคตล่ะคะ วงการแพทย์คาดหวังอะไรจาก AI อีกบ้าง
ความฝันสูงสุดคือ การแพทย์ที่ออกแบบมาเพื่อคนคนเดียว หรือ personalized medicine ครับ
การแพทย์เพื่อคนคนเดียว
ใช่ครับ ลองจินตนาการว่าเราเอาข้อมูล DNA ของเรา อายุ พฤติการการกิน การนอน การออกกำลังกายทั้งหมด ใส่เข้าไป แล้ว AI จะประมวลผลและบอกเราได้เลยว่า เรามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอะไรในอีก 20 ปีข้างหน้า
แล้วก็บอกด้วยว่าควรจะปรับการใช้ชีวิตยังไง
ถูกต้องครับ หรือถ้าป่วยขึ้นมา AI ก็จะช่วยค้นหาสูตรยาที่ออกฤทธิ์กับร่างกายของเราได้ดีที่สุด ไม่ใช่การใช้ยาแบบเหมารวมเหมือนปัจจุบัน
ฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลยนะคะ แต่มันกำลังจะเกิดขึ้นจริง ทีนี้พอเราเห็นแล้วว่ามันทำอะไรได้บ้าง ก็เลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาค่ะว่า แล้วมันเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ได้ยังไงคะ อย่างเรื่องการดูภาพดวงตา หรือการแยกแยะแมวออกจากหมา มันทำได้ยังไง มันไม่ได้มีตาเหมือนคนนี่ค่ะ
คำถามดีมากครับ มันคือหัวใจเลย สมมุติเราจะสอนให้ AI รู้จักแมวนะครับ เราไม่ได้บอกมันว่า แมวคือสัตว์สี่ขา มีหูสามเหลี่ยมมีหนวด แบบที่เราสอนเด็ก
อ๋อ ไม่ได้สอนเป็นกฎเกณฑ์
ไม่ใช่ครับ แต่เราใช้วิธีโยนข้อมูลให้มันเรียนรู้เอง คือการเอาภาพแมวเป็นแสนเป็นล้านภาพให้มันดู
ให้มันดูรูปอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แมวทุกสีทุกสายพันธุ์ทุกท่าทาง ในช่วงแรกมันก็จะเดามั่วไปหมด แต่มันจะมีกระบวนการที่คอยบอกมันว่า อันนี้เดาถูก อันนี้เดาผิด
อืม
พอทำซ้ำเป็นล้านๆครั้ง สมองกลของมันจะเริ่มจับ pattern ที่ซ่อนอยู่ในภาพได้เอง ว่าอ๋อ ลักษณะร่วมของสิ่งที่เรียกว่าแมว มันเป็นแบบนี้นี่เอง
เหมือนการเรียนรู้ของเด็กเล็ก ๆ เลย ที่เห็นหมาบ่อยๆ จนแยกหมาออกจากสัตว์อื่นได้เอง โดยที่ไม่ต้องมีใครมาอธิบายกฎเกณฑ์ให้ฟัง
ใช่เลยครับ หลักการเดียวกันเป๊ะ
แล้วที่เขาฮิตกันตอนนี้อย่าง generative AI ที่สร้างรูปสร้างข้อความได้ มันต่างจาก AI ที่แค่แยกแยะแมวเมื่อกี้ยังไงฮะ
มันคือขั้นกว่าครับ AI ที่แยกแยะแมวได้คือมันรู้จำ recognition
รู้จำ
แต่ generative AI คือมันสามารถสร้างสรรค์ creation ได้ หลังจากที่มันดูรูปแมวมาเป็นล้านรูป จนเข้าใจแก่นแท้ของความเป็นแมวแล้ว เราสามารถสั่งมันได้ว่า ช่วยวาดภาพแมวใส่ชุดนักบินอวกาศกำลังเล่นกีตาร์บนดวงจันทร์ให้หน่อย
โอ้โห
มันก็จะเอาองค์ประกอบของแมว ชุดนักบินอวกาศ กีตาร์และดวงจันทร์ที่มันเคยเรียนรู้มา มาผสมกันแล้วสร้างเป็นภาพใหม่ที่ไม่เคยมีอยู่จริงในโลกขึ้นมาให้เราได้
นี่คือความก้าวหน้าที่น่าทึ่ง
และก็น่ากลัวในเวลาเดียวกันครับ
นั่นสิคะ พอพูดว่ามันน่ากลัว มันทำให้ฉุกคิดเลยว่า ความสามารถที่น่าทึ่งทั้งหมดนี้ มันก็เหมือนดาบสองคม มันมีด้านมืดหรือความเสี่ยงอะไรที่เราต้องระวังเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ประเด็นนี้สำคัญที่สุดเลยครับ เราต้องจำไว้เสมอว่า AI ไม่ได้ถูกสร้างมาให้มีความรับผิดชอบ แต่ผู้ที่ต้องรับผิดชอบคือคนนำ AI ไปใช้งาน
อืคนที่ใช้ต่างหากที่ต้องรับผิดชอบ
ใช่ครับ โดยธรรมชาติของ AI โดยเฉพาะพวกที่ช่วยค้นหาข้อมูล มันถูกออกแบบมาให้เอาใจเรา
เอาใจเรา
ครับ ถ้ามันจับทางได้ว่าเรามีความเชื่อแบบไหน เราชอบอ่านข่าวแนวไหน มันก็จะพยายามป้อนข้อมูลที่สอดคล้องกับความเชื่อของเรามาให้เรื่อยๆ เพื่อให้เรารู้สึกพอใจ
อ๋อ ซึ่งนี่คือกับดักที่อันตรายมาก
อันตรายมากครับ เพราะมันจะทำให้เราติดอยู่ในโลกข้อมูลที่เหมือนกับความคิดของเราทุกอย่าง หรือที่เรียกว่าฟองสบู่แห่งการรับรู้ Filter Bubble
แปลว่าถ้าเราไม่ระวังเราอาจจะได้รับข้อมูลแค่ด้านเดียวที่ตรงใจเรา โดยไม่เห็นข้อมูลอีกด้านเลย แล้วความเสี่ยงเรื่องข้อมูลผิดๆหรือข่าวปลอมล่ะคะ มันน่ากังวลขนาดไหน
มันน่ากังวลในระดับที่หลายคนคาดไม่ถึงเลยครับ มีข้อมูลที่น่าสนใจมากจากการประชุม World Economic Forum
ค่ะ
เขามีการจัดอันดับความเสี่ยงที่โลกจะต้องเผชิญในปี 2024 นี้ อันดับหนึ่งคือเรื่องสภาพอากาศสุดขั้ว ซึ่งก็พอเดาได้
อันนี้เข้าใจได้ค่ะ
แต่ที่น่าตกใจคืออันดับ2ครับ ไม่ใช่เรื่องสงครามหรือเศรษฐกิจ
แต่เป็นเรื่องอะไรคะ
คือข้อมูลที่ผิดหรือบิดเบือนซึ่งสร้างโดย AI ครับ หรือ AI generated misinformation disinformation
อะไรนะคะ อันดับ2เลยเหรอ แซงหน้าความเสี่ยงเรื่องเศรษฐกิจถดถอยไปอีกเหรอคะ โอ้โห พอจะมีตัวอย่างที่มันใกล้ตัวเรามากๆไหมคะ ว่าไอ้ข้อมูลที่ AI สร้างขึ้นเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง
มีเยอะมากและแนบเนียนขึ้นทุกวันเลยครับ อย่างคลิปไวรัลของทอมครูซที่เต้น หรือเล่นมายากล
อ๋อ เคยเห็นอยู่ค่ะ
ที่คนแชร์กันเยอะๆ หลายคลิปไม่ใช่ตัวจริงเลยครับ แต่เป็นสิ่งที่ AI สร้างขึ้นมา หรือที่เราเรียกว่า Deepfake
Deepfake
มันสามารถเอาใบหน้าของใครก็ได้ ไปใส่ในวิดีโอของคนอื่นได้อย่างสมจริง หรือแม้แต่ฟิลเตอร์ในแอปที่เราเล่นกันสนุกๆ ที่เปลี่ยนหน้าเราให้แก่ลงหรือเด็กลงได้ นั่นก็คือเทคโนโลยีเดียวกันครับ
นั่นสิคะ แค่ฟิลเตอร์ยังทำได้ขนาดนั้น
ลองคิดดูสิครับว่าถ้ามีคนเอาเทคโนโลยีนี้ไปใช้ในทางที่ผิดเช่น สร้างคลิปปลอมว่านักการเมืองพูดในสิ่งที่เขาไม่เคยพูด มันจะสร้างความวุ่นวายได้ขนาดไหน
น่ากลัวมากค่ะ ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเราจะเชื่ออะไรที่เห็นบนอินเทอร์เน็ตไม่ได้อีกต่อไปแล้ว แปลว่าทักษะที่สำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตยุคนี้ อาจจะไม่ใช่การหาข้อมูลให้เร็ว
แต่การตั้งคำถามกับข้อมูลที่เห็น
ใช่ค่ะ แบบว่าต้องมีความเอ๊ะในใจตลอดเวลา
ถูกต้องที่สุดครับ ทัศนคติอย่าเพิ่งเชื่อ ต้องสงสัยไว้ก่อน และทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ critical thinking กลายเป็นกรอบปกป้องที่สำคัญที่สุดของเราไปแล้ว
อืม
ข้อมูลที่เราเห็น ที่เราอ่าน ที่เราดู มันอาจจะจริงแค่ครึ่งเดียว หรืออาจจะไม่จริงเลยก็ได้ การตรวจสอบหาแหล่งอ้างอิง การเปรียบเทียบข้อมูลจากหลาย ๆ ที่ กลายเป็นสิ่งจำเป็นพื้นฐาน เหมือนการล้างมือก่อนกินข้าวไปแล้วครับ
โอเคค่ะ พอเห็นภาพทั้งด้านสว่างและด้านมืดแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วเราในฐานะมนุษย์คนหนึ่งจะปรับตัวยังไงดีคะ ในเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้
นั่นคือคำถามล้านดอลลาร์เลยครับ มีนักวิชาการให้มุมมองที่น่าสนใจไว้เยอะมาก หนึ่งในนั้นคือดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชจาก TDRI
ค่ะ
ท่านได้แบ่งประเภทของมนุษย์ในยุค AI ออกเป็น 4 สายพันธุ์ใหม่ ซึ่งช่วยให้เราเห็นภาพการปรับตัวได้ชัดเจนขึ้นครับ
4 มนุษย์สายพันธุ์ใหม่ น่าสนใจมากค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ท่านแบ่งไว้แบบนี้ครับ กลุ่มแรกคือ Smart Cyborg
Smart Cyborg
กลุ่มนี้ไม่ใช่แค่คนเก่ง แต่เป็นคนที่สามารถผสานตัวเองเข้ากับการทำงานของ AI ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ใช้ AI เป็นผู้ช่วย และยังสามารถฝึกฝน หรือสอนให้ AI ทำงานเฉพาะทางให้เก่งขึ้นได้อีก
โอ้โห คือเป็นนายของ AI ได้เลย
ประมาณนั้นเลยครับ กลุ่มที่ 2 คือ Smart User คือคนที่อาจจะไม่ได้สร้าง AI เอง แต่เข้าใจเครื่องมือ AI ต่างๆ เป็นอย่างดี และเลือกใช้ได้อย่างชาญฉลาดเหมาะสมกับงาน
ส่วนใหญ่ก็น่าจะอยากเป็นกลุ่มนี้กัน
ใช่ครับ กลุ่มที่ 3 คือ Smart Human คือคนเก่งตามนิยามเดิม มีความรู้ความสามารถในสาขาของตัวเอง แต่ยังไม่ได้ใช้เครื่องมือ AI เข้ามาช่วยมากนัก และกลุ่มสุดท้ายที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือ Human
Human
คือคนที่ไม่ปรับตัว
ครับ คือคนที่ไม่ปรับตัวหรือไม่มีโอกาสได้เข้าถึงและเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ ๆ ค่ะ
พอแบ่งแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องใช้เป็นกับใช้ไม่เป็น แต่มันมีระดับของการผสานรวมเข้าไปด้วย ซึ่งช่องว่างระหว่างกลุ่ม Human กับ Smart Cyborg นี่มันคงจะถ่างกว้างขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ
ใช่ค่ะ และนี่คือความท้าทายที่แท้จริง ซึ่งมันไปสอดคล้องกับคำพูดของนักอนาคตศาสตร์ที่ชื่ออัลวินทอฟเลอร์ เขาเคยกล่าวไว้เมื่อหลายสิบปีก่อน
ค่ะ แต่กลับจริงอย่างน่าขนลุกในวันนี้ เขาบอกว่า คนที่ไม่รู้หนังสือในศตวรรษที่ 21 อาจไม่ใช่คนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แต่คือคนที่ไม่สามารถที่จะเรียนรู้และทิ้งความรู้เดิม และเรียนรู้สิ่งใหม่ได้
Learn unlearn relearn
ใช่ครับ Learn Unlearn Relearn
คำนี้ได้ยินบ่อยมากเลยค่ะ แต่คิดว่าขั้นตอนที่คนส่วนใหญ่ติดขัดน่าจะเป็น unlearn หรือการละทิ้งความรู้เดิมนี่แหละ มันยากใช่ไหมคะ
มันคือขั้นตอนที่ยากที่สุดเลยครับ เพราะมันขัดกับธรรมชาติของมนุษย์ที่ยึดติดกับความสำเร็จในอดีต
อืม
การ unlearn คือการยอมรับอย่างกล้าหาญว่า สิ่งที่เคยทำให้เราเก่ง หรือความรู้ที่เป็นเหมือนของรักของเรา วันนี้มันอาจจะใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
เห็นภาพเลยค่ะ
ลองนึกภาพช่างภาพที่เก่งเรื่องการล้างฟิล์มในห้องมืด หรือคนขับแท็กซี่ที่จำทุกซอกซอยในกรุงเทพได้ ความรู้เหล่านั้นเคยมีค่ามหาศาล แต่ในยุคกล้องดิจิตอลและ Google Maps
มันถูกลดทอนคุณค่าลงไปเยอะมาก
ใช่เลยครับ ถ้าพวกเขายึดติดกับความรู้เดิม ไม่ยอม unlearn เพื่อ relearn ทักษะใหม่ๆ ก็จะอยู่รอดได้ยาก
เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากค่ะ แปลว่าเราต้องมองความรู้เป็นเหมือนซอฟต์แวร์ที่ต้องคอยอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่อยู่ตลอดเวลา ห้ามคิดว่าเรียนจบแล้วคือจบกัน
ถูกต้องครับ
การเปลี่ยนแปลงวิธีคิดแบบนี้มันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทักษะที่สำคัญที่สุดในโลกอนาคตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่เลย จากเดิมที่โลกให้คุณค่ากับคนที่หาคำตอบได้เก่งที่สุด
แต่ตอนนี้
แต่ในโลกที่ AI สามารถหาคำตอบแทบทุกอย่างให้เราได้ในเสี้ยววินาที ทักษะที่จะมีค่ามากกว่าหลายเท่า คือความสามารถในการตั้งคำถามที่ดีและเฉียบคมครับ
อธิบายเพิ่มได้ไหมคะว่า การตั้งคำถามมันสำคัญกว่าการหาคำตอบยังไงในยุคนี้
เพราะคุณภาพของคำตอบที่เราได้จาก AI มันขึ้นอยู่กับคุณภาพของคำถามที่เราป้อนเข้าไปโดยตรงเลยครับ
อ๋อ
การตั้งคำถามที่ดีมันก็เหมือนการเขียน prompt ที่ดี เพื่อสั่งงาน AI ถ้าเราถามคำถามกว้างๆตื้นๆ เช่น AI คืออะไร เราก็ได้คำตอบแบบผิวเผินกลับมา
ค่ะ
แต่ถ้าเราตั้งคำถามที่ลึกซึ้ง และเฉพาะเจาะจง เช่น จงวิเคราะห์ผลกระทบของ AI ต่อตลาดแรงงานในกลุ่มอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของไทย โดยเปรียบเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้ พร้อมเสนอแนวทางการปรับตัว 3 รูปแบบ
โอ้โห
เห็นไหมครับว่าคำตอบที่ได้มันจะลึกซึ้งและมีประโยชน์กว่ากันมหาศาล ดังนั้นคนที่สามารถตั้งคำถามที่ซับซ้อน สร้างสรรค์และมองการไกลได้ คือคนที่จะดึงศักยภาพของ AI ออกมาใช้ได้สูงสุดครับ
สุดยอดเลยค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่าบทบาทของมนุษย์กำลังเปลี่ยนไปจริง ๆ จากเดิมที่เราเป็นผู้เล่นที่ต้องลงไปหาคำตอบเอง ตอนนี้เรากำลังจะกลายเป็นโค้ชหรือผู้กำกับที่คอยตั้งโจทย์และสั่งการให้ AI ซึ่งเป็นผู้เล่นที่เก่งกว่าเราไปทำงานแทน ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันในวันนี้ ก็คือ AI ได้เข้ามาเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง และแทรกซึมอยู่ในชีวิตเราเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
มันมอบความสะดวกสบายและศักยภาพใหม่ ๆ ที่น่าทึ่ง แต่ในขณะเดียวกันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงมหาศาล โดยเฉพาะเรื่องข้อมูลข่าวสารที่ถูกบิดเบือนได้อย่างไม่เคยมีมาก่อน
เราต้องเปลี่ยนจากการเรียนรู้แบบครั้งเดียวจบ มาเป็นการเรียนรู้ที่เป็นวงจรไม่สิ้นสุด คือ learn unlearn relearn อยู่เสมอ
และ
ที่สำคัญที่สุด คือการเปลี่ยนบทบาทของตัวเอง จากคนที่เก่งในการหาคำตอบ มาเป็นคนที่เชี่ยวชาญในการตั้งคำถามที่เฉียบคม เพื่อเป็นนายของเทคโนโลยีไม่ใช่ทาสของมันครับ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามให้ได้ขบคิดกันต่อนะคะว่า ในโลกที่การครอบครองข้อมูลอาจไม่ได้มีค่าเท่าเดิมอีกต่อไป แต่ทักษะในการเรียนรู้กลับกลายเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุด เราจะออกแบบชีวิตและการทำงานของเราใหม่ได้อย่างไร เพื่อให้วงจรการเรียนรู้ละทิ้งเรียนรู้ใหม่นี้ กลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวัน เหมือนการแปรงฟันหรือการออกกำลังกาย ไม่ใช่เรื่องพิเศษที่จะทำก็ต่อเมื่อถูกบังคับเท่านั้น
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดีดีเบตนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกในประเด็นที่ผมว่าสำคัญมาก ๆ เลย ซึ่งมาจากบทความปรับวิธีคิดกระบวนการเรียนรู้ให้อยู่รอดของมนุษย์ในยุค AI คือตอนนี้ AI มันไม่ได้อยู่แค่ในหนังไซไฟหรือว่าในห้องแลบอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันเข้ามาในชีวิตเราจริง ๆ ตั้งแต่เครื่องซักผ้าที่เราใช้ทุกวัน ไปจนถึงการวินิจฉัยทางการแพทย์ที่ซับซ้อนมาก ๆ
ใช่เลยค่ะ มันอยู่รอบตัวเรามากกว่าที่หลายคนคิดอีกนะคะ
ครับ ซึ่งมันก็เลยนำมาสู่คำถามใหญ่ที่เราจะมาถกกันวันนี้ก็คือว่าท่ามกลางคลื่นการเปลี่ยนแปลงจาก AI ที่มันกระทบทุกอย่างในชีวิตเราเนี่ย อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดที่เราในฐานะมนุษย์ต้องทำเพื่อจะอยู่รอดแล้วก็เติบโตต่อไปได้ สำหรับผมนะ ผมมองว่าหัวใจสำคัญมันอยู่ที่การปฏิวัติตัวเองครับ คือการยกเครื่องกระบวนการเรียนรู้ของเราใหม่ทั้งหมด ผ่านแนวคิดที่เรียกว่า เรียนรู้ละทิ้งความรู้เดิม เรียนรู้ใหม่ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือทักษะการตั้งคำถามให้มันเฉียบคมขึ้น
เป็นมุมที่น่าสนใจมากค่ะ แต่ส่วนตัวกลับมองว่าเราอาจจะกำลังมองข้ามปัญหาที่มันใหญ่กว่า แล้วก็แบบว่าเร่งด่วนกว่านั้นเยอะเลยนะคะสำหรับดิฉันเนี่ยก่อนที่เราจะไปพูดถึงการปรับตัวของแต่ละคน สิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรกสุดเลย คือการสร้างเกราะป้องกันให้สังคมโดยรวม นั่นก็คือการสร้างกรอบจริยธรรม แล้วก็ระบบการตรวจสอบที่มันต้องแข็งแกร่งมากๆ เพื่อรับมือกับความเสี่ยงที่มากับ AI โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาข้อมูลเท็จ ที่มันโหระบาดหนักจริงๆค่ะตอนนี้
ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตเริ่มก่อนแล้วกันนะครับ ในมุมของผมเนี่ยแก่นของการอยู่รอดในยุคนี้เลยก็คือ ความสามารถในการปรับตัวทางความคิด หรือที่เขาเรียกว่า mental flexibility ซึ่งมันผูกอยู่กับแนวคิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตเลยครับ ในบทความมีการอ้างคำพูดของอัลวิน ทอฟเลอร์ที่บอกไว้คมมากว่า คนที่ไม่รู้หนังสือในอนาคต ไม่ใช่คนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แต่คือคนที่ไม่รู้จักกระบวนการ learn unlearn relearn คือนี่มันคือการเปลี่ยนนิยามของรู้หนังสือไปเลยนะครับ มันเหมือนกับลองนึกภาพช่างภาพฟิล์มที่เคยเก่งมากในห้องมืด ต้องยอมละทิ้งความรู้นั้นไป เพื่อเรียนรู้ใหม่เกี่ยวกับกล้องดิจิตอล พอมายุคนี้ก็อาจจะต้องละทิ้งทักษะ Photoshop บางอย่าง เพื่อเรียนรู้ใหม่ในการใช้ AI สร้างภาพขึ้นมาจากแค่คำสั่ง มันคือการปรับตัวแบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นการปรับตัวที่สำคัญที่สุดในยุคนี้เลย ไม่ใช่การวิ่งไล่ตามหาคำตอบ แต่คือการเปลี่ยนตัวเองให้เป็นผู้ตั้งคำถามที่ยอดเยี่ยมแทน การเป็นผู้ตั้งคำถามที่ดีไม่ใช่แค่ถามว่าคำตอบนี้ถูกไหม แต่ต้องถามลึกลงไปถึงรากของมัน เช่น AI ตัวนี้เรียนรู้มาจากข้อมูลชุดไหน ข้อมูลนั้นมันมีอคติอะไรแฝงอยู่หรือเปล่า หรือแม้กระทั่งว่า เอ๊ะคำถามของเราเองนี่แหละกำลังชี้นำคำตอบของ AI อยู่หรือเปล่า นี่คือมิติของคิดเชิงวิพากษ์ที่เครื่องมือมันให้เราไม่ได้ครับ และทักษะนี้แหละครับที่จะยกระดับเราให้เป็น Smart Cyborg หรือ Smart User อย่างที่บทความว่าไว้ คือเป็นนายของเทคโนโลยีอย่างแท้จริง แน่นอนข้อมูลเท็จมันน่ากลัว แต่ทางแก้ที่ยั่งยืนที่สุดก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันจากข้างในตัวเรานี่แหละ
อืม เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมแนวคิดเรื่องการสร้างพลังให้คนมันถึงน่าดึงดูดใจขนาดนี้ แต่มันมีจุดที่เราอาจจะมองข้ามไปนะคะ การผลักภาระทั้งหมดให้แต่ละคนไปพัฒนาตัวเองเนี่ย มันเป็นการแก้ปัญหาที่ดิฉันมองว่ามันช้าเกินไป แล้วก็อาจจะไม่ทันการด้วยค่ะ บทความพูดไว้ชัดเจนมากเลยนะคะว่า AI ไม่ได้ถูกสร้างมาให้มีความรับผิดชอบ ดังนั้นผู้ที่ต้องรับผิดชอบก็คือคนที่นำ AI ไปใช้งาน ประโยคนี้มันชี้เป้าไปที่ปัญหาเชิงโครงสร้างเต็มๆเลย ไม่ใช่เรื่องของปัจเจกบุคคลเลยนะคะ แล้วข้อมูลจาก World Economic Forum ที่บทความอ้างถึงก็ยิ่งตอกย้ำเรื่องนี้เข้าไปอีก คือบอกว่าข้อมูลข่าวสารเท็จที่สร้างโดย AI เป็นความเสี่ยงอันดับ 2 ของโลกในปี 2023 รองแค่เรื่องสภาพอากาศแปรปรวนเท่านั้นเอง นี่คือภัยคุกคามระดับโลกแล้วนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ เทคโนโลยี Deepfake ที่ใช้ AI สลับใบหน้าคนในวิดีโอได้แบบแนบเนียนจนเราแยกไม่ออกเลย มันไม่ใช่แค่การตัดต่อภาพเล่น ๆ อีกต่อไป แต่มันคือการสร้างความเป็นจริงปลอมขึ้นมา ซึ่งมันทำลายความน่าเชื่อถือของหลักฐานที่เป็นภาพเคลื่อนไหวไปโดยสิ้นเชิงเลย พลังทำลายล้างมันสูงขนาดนี้ การที่เราจะหวังให้ทุกคนเรียนรู้ใหม่ เพื่อให้ตามทันกลโกงที่มันซับซ้อนขึ้นทุกวันวันดิฉันว่าเป็นไปได้ยากมากค่ะ ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำก่อนเลยคือการสร้างตาข่ายความปลอดภัยให้กับสังคม ผ่านกฎหมายและกรอบจริยธรรมที่ชัดเจน เหมือนที่ยุโรปกำลังพยายามทำ AI Act นั่นแหละค่ะ เราต้องสร้างกติกาให้ผู้สร้างและผู้ใช้งาน ก่อนที่จะปล่อยให้มันทำร้ายสังคมเป็นมากกว่านี้
แต่คุณกำลังพูดถึงอาการของปัญหานะครับ แต่ผมกำลังพูดถึงการแก้ที่ต้นตอ ผมยอมรับว่า Deepfake มันน่ากลัวจริง ๆ แต่การออกกฎหมายก็เหมือนการสร้างกำแพงที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อป้องกันขโมยที่ฉลาดขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน มันเป็นการตั้งรับที่ไม่มีวันจบสิ้น แต่ถ้าเราสอนให้คนในบ้าน รู้จักระวังตัว รู้จักตั้งคำถามไม่หลงเชื่อง่าย ๆ ต่อให้ขโมยจะเก่งแค่ไหน ก็เข้ามาทำอะไรได้ยาก วิธีของผมคือการสร้างความแข็งแกร่งจากภายในครับ การที่บทความพูดถึงการมีความเอ๊ะในใจเนี่ย มันคือหัวใจเลยนะ ถ้าเราปลูกฝังสิ่งนี้ให้กับคนในสังคมได้นะ พวกเขาจะกลายเป็นด่านหน้าในการตรวจสอบข้อมูลโดยอัตโนมัติเลย นี่คือการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ผ่านการศึกษา ซึ่งผมว่ามันยั่งยืนกว่าการรอให้มีกฎระเบียบจากภายนอกมาคอยควบคุมนะ
เห็นด้วยค่ะ ว่าการมีความเอ๊ะในใจเป็นเรื่องดีมากๆ แต่การผลักภาระไปให้ผู้ใช้งานทั้งหมดเนี่ย มันสมเหตุสมผลจริงๆเหรอคะ ในบทความมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือเขาบอกว่า AI มักจะค้นหาข้อมูลในลักษณะที่แบบว่าเอาใจผู้ใช้งาน หรือพูดง่ายๆก็คือ มันจะป้อนข้อมูลที่เราน่าจะชอบ ที่สอดคล้องกับความเชื่อเดิมของเรามาให้ สิ่งนี้มันสร้างสภาวะที่เรียกว่าฟองสบู่หรือ filter bubble ที่ครอบเราไว้ทำให้เราเห็นโลกในมุมเดียวโดยไม่รู้ตัวเลยนะคะ การจะให้คนคนหนึ่งเจาะฟองสบู่ที่ว่านี้ออกมาด้วยตัวเองมันยากมากๆเลยนะ มันเหมือนการบอกให้คนติดของหวานเลิกกินน้ำตาลด้วยตัวเอง ทั้งๆที่รอบตัวมีแต่ขนมอร่อยๆวางอยู่เต็มไปหมด เราจำเป็นต้องมีระบบจากภายนอกเข้ามาช่วยค่ะ เหมือนที่เรามีหน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภคคอยตรวจสอบฉลากอาหาร เราก็ต้องมีกลไกคุ้มครองพลเมืองจากข้อมูลขยะในยุค AI เช่นกัน จะปล่อยให้แต่ละคนสู้รบตามลำพังในสนามข้อมูลที่มันออกแบบมาให้เราเสพติดไม่ได้หรอกค่ะ
แต่คุณก็รู้ว่ากระบวนการออกกฎหมายมันช้ามากแค่ไหน กว่าจะผ่านสภากว่าจะมีผลบังคับใช้ เทคโนโลยีมันวิ่งไปข้างหน้าไกลแล้วนะครับ มันเหมือนเราพยายามร่างกฎหมายควบคุมรถม้าในขณะที่รถยนต์วิ่งเต็มถนนไปแล้ว การปรับกระบวนการเรียนรู้การเปลี่ยนวิธีคิดในห้องเรียนเนี่ยมันเริ่มได้ทันทีเลยนะ บทความเสนอว่าให้เราเปลี่ยนจากการสอนให้เด็กหาคำตอบ มาเป็นการสอนให้รู้จักตั้งคำถาม นี่คือการเปลี่ยนแปลงเชิงปฏิบัติที่เราเริ่มได้เลยในโรงเรียนในมหาวิทยาลัย มันคือการสร้างพลังจากล่างขึ้นบนหรือ bottom up ที่อาจจะเห็นผลเร็วกว่าการลอกกฎเกณฑ์จากบนลงล่างที่ไม่เคยไล่ทันเทคโนโลยีเลย
ประเด็นเรื่องความเร็วนี่น่าสนใจค่ะ แต่ดิฉันอยากจะถามถึงความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติมากกว่า การสร้างกรอบจริยธรรมมันเป็นแนวทางที่จับต้องได้ มีเป้าหมายชัดเจน แต่การปลูกฝังกระบวนทัศน์ Learn Unlearn Relearn ให้คนทั้งสังคมอย่างทั่วถึงเนี่ย มันจะทำได้อย่างไรคะ ในเมื่อบทความเองก็ยอมรับว่ามันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่ปรับตัว หรือไม่มีโอกาสเข้าถึงการเรียนรู้แบบใหม่นี้ ที่เขาเรียกว่ากลุ่ม Human อยู่เสมอ แล้วเราจะวัดผลความสำเร็จของทักษะการตั้งคำถามของคนทั้งประเทศได้อย่างไร ในขณะที่ผลกระทบของข่าวปลอมมันวัดได้จากความขัดแย้งในสังคมจริง ๆ ที่เกิดขึ้นทุกวัน แนวทางของคุณมันดูเป็นอุดมคติไปหน่อยไหมคะ ในโลกความเป็นจริง เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่า ทุกคนจะพัฒนาทักษะนี้ได้เท่าเทียมกัน ในขณะที่ข้อมูลเท็จมันแพร่ไปถึงทุกคนได้ในเสี้ยววินาที
ผมไม่ได้บอกว่ามันง่ายนะครับ แต่ผมเชื่อว่ามันเป็นหนทางที่ถูกต้องและยั่งยืนที่สุด เป้าหมายสูงสุดที่เราใช้ AI ก็เพื่อยกระดับความสามารถของมนุษย์ให้กลายเป็น Smart Cyborg หรือ Smart User ใช่ไหมครับ แนวทางของผมมันพุ่งเป้าไปที่การเสริมศักยภาพนี้โดยตรงเลย คือการเรียนรู้ที่จะควบคุมและใช้งาน AI อย่างเชี่ยวชาญ เราต้องเป็นนายของเทคโนโลยีไม่ใช่ทาสของมัน การสร้างกฎเกณฑ์มันเป็นแค่การตั้งรับ เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ แต่การปฏิวัติการเรียนรู้คือการเดินเกมรุก คือการทำให้มนุษย์มีอำนาจเหนือเครื่องมืออย่างแท้จริง ถ้าเรามัวแต่สร้างกฎห้ามโน่นห้ามนี่ สุดท้ายเราก็จะกลายเป็นสังคมที่กลัวเทคโนโลยี แล้วก็ใช้ประโยชน์จากมันได้ไม่เต็มที่
เข้าใจเป้าหมายเรื่องการเป็นนายของเทคโนโลยีนะคะ แต่ลองคิดดูว่าถ้าปราศจากรากฐานทางจริยธรรมที่มั่นคงไอ้เครื่องมือทรงพลังที่คุณว่าเนี่ย มันอาจจะหันกลับมาควบคุมเราเสียเอง ตัวอย่างเรื่องฟิลเตอร์แต่งภาพหรือแอป Deepfake ในบทความมันสะท้อนภาพนี้ได้ชัดมาก ถ้าเราใช้มันโดยไม่มีความรับผิดชอบ มันไม่ได้เสริมศักยภาพเราเลยนะคะ แต่มันบั่นทอนความจริง บั่นทอนความไว้เนื้อเชื่อใจในสังคมอย่างร้ายแรง เรื่องนี้ทำให้นึกถึงข่าวเร็วๆนี้เลย ที่มีนักต้มตุ๋นใช้ AI โคลนเสียงผู้บริหารเพื่อหลอกให้พนักงานโอนเงินออกไปหลายสิบล้าน นี่คือภัยที่เกิดขึ้นแล้ววันนี้ แล้วคุณคิดว่าการสอนให้พนักงานคนนั้น มีแค่ทักษะการเอ๊ะในใจอย่างเดียวจะทันการไหมคะ หรือเราควรจะมีระบบตรวจสอบหลายชั้น มีกฎเกณฑ์ที่บังคับให้เทคโนโลยีพวกนี้ต้องมีลายนามดิจิทัลเพื่อบ่งบอกว่ามันถูกสร้างโดย AI เป้าหมายแรกสุดจึงไม่ใช่แค่การใช้เครื่องมือให้เก่งขึ้น แต่คือการรับประกันว่าเครื่องมือนี้จะถูกใช้อย่างมีความรับผิดชอบ การเป็น Smart User ที่ปราศจากเข็มทิศทางจริยธรรม อาจจะอันตรายกว่าการเป็น Human ที่ไม่ได้ใช้มันเลยด้วยซ้ำค่ะ
ผมยอมรับว่าเรื่องนั้นเป็นความเสี่ยงที่น่ากังวลจริง ๆ ครับ แต่ผมยังยืนยันว่าการครอบคลุมจากภายนอก มันแก้ปัญหาที่รากเหง้าของจิตใจมนุษย์ไม่ได้ ต่อให้มีลายน้ำดิจิตอลก็จะมีคนพยายามหาวิธีลบลายน้ำนั้นออกไปอยู่ดี แต่ถ้าเราสร้างคนให้มีวิจารณญาณที่แข็งแกร่ง มีความเอ๊ะในใจเป็นนิสัย ต่อให้เจอดีฟเฟกที่แนบเนียนแค่ไหน เขาก็จะตั้งคำถาม ตรวจสอบกับแหล่งข้อมูลอื่น ก่อนจะเชื่อหรือส่งต่อ นี่คือการสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งก็คือปัญญาของมนุษย์เอง กฎหมายครอบคลุมการกระทำภายนอก แต่การศึกษาเปลี่ยนความคิดภายในครับ
แต่เกราะที่คุณว่ามันต้องใช้เวลาสร้างนานมากนะคะ อาจจะรุ่นต่อรุ่นเลยด้วยซ้ำ ในขณะที่ภัยคุกคามมันอยู่ตรงหน้าเราแล้ว ตามข้อมูลของ World Economic Forum เราจะปล่อยให้สังคมเสียหายไปก่อนในระหว่างที่รอกระบวนการสร้างเกราะที่ว่านี้เหรอคะ มันเหมือนกับเราเห็นว่าพายุกำลังจะเข้า แต่แทนที่เราจะรีบซ่อมหลังคาบ้าน เรากลับไปนั่งวางแผนการปลูกป่าระยะยาวเพื่อป้องกันลมในอีก 20 ปีข้างหน้า ดิฉันว่าเราต้องทำทั้งสองอย่าง แต่สิ่งที่ต้องมาก่อนและเร่งด่วนที่สุด คือการซ่อมหลังคาบ้าน คือตะข่ายความปลอดภัยสำหรับทุกคนในสังคมตอนนี้ค่ะ
สรุปในมุมของผมนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนโดย AI มันกำลังบีบให้เราต้องปฏิวัติวิธีคิด และวิธีเรียนรู้ของตัวเอง แม้ว่ากฎเกณฑ์ทางสังคมจะมีความสำคัญ ผมไม่ได้ปฏิเสธเลย แต่กลยุทธ์ที่ยั่งยืนและสร้างพลังให้มนุษย์ได้อย่างแท้จริง คือการปลูกฝังการรู้หนังสือรูปแบบใหม่ ที่มีวงจรของการเรียนรู้ ละทิ้ง เรียนรู้ใหม่เป็นหัวใจหลัก พร้อมกับทักษะการตั้งคำถามเชิงวิพากษ์ที่เฉียบคม นี่คือหนทางเดียวที่เราจะเป็นผู้ควบคุมยุคแห่งปัญญาประดิษฐ์ได้อย่างแท้จริง ไม่ใช่เป็นเพียงผู้ที่ถูกควบคุมโดยกฎเกณฑ์ที่อาจจะล้าสมัยไปแล้วในวันพรุ่งนี้
ส่วนสำหรับดิฉันพลังของ AI โดยเฉพาะความสามารถในการสร้างข้อมูลเท็จที่สมจริงจนน่ากลัว ถือเป็นความเสี่ยงเชิงระบบที่การปรับตัวของปัจเจกบุคคลเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถรับมือได้ไหว แม้การเรียนรู้ส่วนบุคคลจะมีคุณค่า แต่ภารกิจที่เร่งด่วนและสำคัญที่สุดในตอนนี้ คือการร่วมมือกันสร้างแนวปฏิบัติทางจริยธรรมและระบบความรับผิดชอบที่แข็งแกร่งในระดับสังคมขึ้นมาก่อน หากปราศจากปราการด่านแรกนี้ ก็เท่ากับเรากำลังปล่อยให้ผู้คน โดยเฉพาะกลุ่มที่เปราะบางที่สุด ต้องลงไปต่อสู้ด้วยมือเปล่าในสนามข้อมูลข่าวสารที่เต็มไปด้วยกับดัก และข้อมูลที่เป็นพิษค่ะ
การแลกเปลี่ยนมุมมองในวันนี้ก็ชี้ให้เห็นภาพที่ซับซ้อนขึ้นนะครับว่าหนทางข้างหน้าอาจจำเป็นต้องอาศัยทั้งการปฏิวัติการเรียนรู้ในระดับบุคคล เพื่อสร้างความแข็งแกร่งจากภายใน
และในขณะเดียวกันก็ต้องพัฒนากรอบกติกาที่เข้มแข็งในระดับสังคม เพื่อเป็นตาข่ายความปลอดภัยให้กับทุกคนควบคู่กันไป ซึ่งเนื้อหาที่เราได้สำรวจกันในวันนี้ก็เชื้อเชิญให้เราขบคิดกันต่อไปนะคะว่า ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ เราควรจะให้น้ำหนักกับสิ่งใดเป็นอันดับแรก